นี่ speak คุณพินมาสเตอร์พลินนี่นะครับจากที่ดูมือเธอแล้วเธอคงเป็นผู้กล้าผู้มีบุญคุณช่วยเมืองนี้ไว้สินะ
Hasbin?
อ้าวรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นคนช่วยปลดปล่อยเมืองเธออ่ะ ก็ดูดาบเธอสิทำไมปรมาจารย์หมุดอย่างฉันถึงจะตรวจจับเข็มอันดุร้ายของเธอนั่นไม่ได้กันล่ะ
Da, Fenestra.
ฉันนับถือความหลักแหลมของเธอจริงๆเลยคุณปรมาจารย์หมุดแล้วก็มันช่างบังเอิญซะจริงเลยดาบเข็มที่ช่วยเมืองเธอไว้ตอนนี้คงต้องมาขอใช้บริการซะแล้วล่ะ <laughs> จัดไปดีครับความจริงแล้วฉันก็ยังมีงานกองอยู่เพียบเลยแต่คำสั่งของผู้กอบกู้อันสูงส่งเช่นท่านมีหรือที่ข้าจะปฏิเสธข้าคงต้องขอยืมอาวุธท่านสักครู่ซะแล้ว จัดไป Sharpen Needle เราก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะฮะตีแรงขึ้น โอเค จัดไปครับ <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ย เช็ดโครก cutscene เอาเรื่องนะฮะมันทำอะไรวะไอ้เมื่อกี้ <laughs> เรียบร้อยแล้วเราก็จะตีแรงขึ้นนะฮะทักษะของเธอช่างน่าประทับใจจริงๆดาบเข็มของฉันตอนนี้กลับมาเปล่งปลั่งเพราะเธอเลยแต่ฉันต้องขอถามหน่อยเรายังสามารถอัปเกรดมันได้อีกไหมอ่ะ เธออยากอัปเกรดให้มันแหลมขึ้นอีกงั้นหรอมากกว่าที่พลินนี่ผู้นี้จะทำได้เป็นไปไม่ได้น่าแต่บางทีแต่ไม่หรอก
Hasbin?
เธอลังเลนี่แสดงว่าเป็นไปได้งั้นสิเธอกากไปเหรอฉันจะหาคนที่เก่งกว่าเธอในอาณาจักรนี้ได้ไหมอ่ะ ช้าก่อนอานนท์ไม่ต้องไปหาใครทั้งนั้นแหละขอแค่มีน้ำมันที่บริสุทธิ์และเลื่องลือแม้ว่าเหล่าปรมาจารย์หมุดที่ซิตาเดลจะตายไปนานแล้วแต่ก็ยังมีร้านเล็กๆที่มียาสุดมหัศจรรย์ที่ยังคงเปิดร้านอยู่ในโถงของซิตาเดล เพียงแค่เจ้าไปขโมยหยดเล็กๆแล้วก็เอามาให้พลินนี่นะดาบเธอจะลับให้คมกว่านี้ได้แน่แต่ขอให้รู้ไว้เพื่อนที่รักแมลงหน้าโง่ที่จิตใจไม่ดีที่จะไปขโมยของน่ะมีราคาที่ต้องจ่ายนะ เอา เดี๋ยวอะไรอ่ะก็ไปขโมยแล้วมันแล้วควรไหมอ่ะ <laughs> เอ้ย อ่ะ yes มาก่อนแล้วกัน หรือว่าเราต้องซื้อวะเออใช่ใช่ถ้าเกิดเราขโมยไม่ดีเราก็ต้องซื้อแหละเดี๋ยวฉันไปหาน้ำมันเองนะคุณปรมาจารย์หมุดดาบเข็มฉันจะได้คล่าชีวิตผู้คนในอาณาจักรได้ดียิ่งขึ้นและเกรงว่าฉันจะต้องเจอกับการต่อสู้อีกมากมายเลยจะดีมากถ้าดาบเข็มฉันแข็งแกร่งขึ้นได้อ่ะก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยนี่ครับ Sharpened Needle นะฮะก็คือแข็งแกร่งขึ้นตีแรงขึ้นนะฮะเออสักทีนะ